ร้อยแปดค่ะครู
อ่า สวัสดีวันนี้วัน พุธที่หนึ่งกันยายน เข้าสู่เดือนที่เก้า เดือนที่เก้า
ครูครับ
การบ้านหน้าไหนเอ่ยเฉลยการบ้านก่อน
หนึ่งร้อยครับ
หน้าไหนจ๊ะ
หนึ่งร้อยแปด
ร้อยแปดค่ะ
เป็นหน้าวิ
ครูครับครูครับ
แต่ วิวิวิ
ครูครับ คุณครูครับ
ค่ะ
วิยัง
ผมขอใช้หน้าจอแป๊บนึงได้ไหมครับผมจะให้ดูว่าผมเปลี่ยนวอลเปเปอร์แล้วโคตรเท่เลย
ค่ะพอแล้วไม่ต้องแชร์ไม่ต้องแชร์
โคตรเท่
เละทำไมเหรอริว
ต้องแชร์ อ่ะเฉลยการบ้านก่อน
ของเราใช้น็อกลักลักกี้ใช้ได้ยังไง
เองไม่รู้หรอกเราใช้แอปอะไรเราเปลี่ยนเองไม่รู้แน่ แต่เองรู้นะ
หรือยัง
มันเป็นแอปเปลี่ยนวอลเปเปอร์
หมายเลขที่ยี่สิบอาบน้ำหรือยัง
โมโหเลยนะ
อ่าไม่เสียงดังไม่เสียงดัง
อาบน้ำหรือยัง
โมโมโห
อ่ะ
แล้วก็
ดูเอาเอง
ข้อที่หนึ่งมุมอะไรคะ
หลังอะ เราสามารถ
ข้อที่หนึ่งมุมแหลมค่ะ
มุมแหลมกี่องศาคะ
เจ็ดสิบห้าองศาค่ะ
องศา
อ่าหน้าหนึ่งร้อยแปด
สิบสี่องศา
เดี๋ยวแป๊บนึง
สิบห้าองศาค่ะ เจ็ดสิบห้าองศา
เป็นอะไรเนี่ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ
เอา
เอ้าทำไมมันไม่เห็นหน้าจอครูเวลาครูแชร์อะ
แป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยว
มันไม่ไปเลย
เราต้องเรียกครูว่า อ๋อไม่ใช่ ครูผิด ครูขา
ก่อนอันนี้
อ๋อนี่ไงมาแล้วในหน้าจอได้
อัน นี้ อันนี้
ไม่ได้
แป๊บหนึ่ง
ปิดไมค์ก่อนแล้วก่อน
อ่ะมาแล้ว เห็นแล้วยังเอ่ย
ไม่
ไม่เห็นค่ะ
ครูยังไม่แชร์เลยเนี่ย
มันไม่เห็นหรอ
ผมผมก็กดแชร์ได้
แป๊บหนึ่ง
โคตรเท่
ทำไมยังไม่มาเนาะ
ไอ้ วอลเปเปอร์โคตรเท่วอลเปเปอร์อันนี้โคตรเท่เลย แต่ก็เปลี่ยนเหมือนเดิมดีแล้ว เปลี่ยนกัน
อืมมาแล้วยังคะ
มาแล้ว
แล้วค่ะครู
มาแล้วมาแล้วครับ
มาแล้วยังคะมาแล้วนะอ่ะเฉลยกัน
แล้วค่ะครูมาแล้วค่ะมีเจ้าด็อกเตอร์ด้วย
อ่ะ
มีหมีโคอาล่าเอ้ยไม่ใช่หมีดิและคุณถืออมยิ้มอันยักษ์ที่เด็กป สี่กินไม่ได้
เอาเราเล็กคุณ คุณถืออมยิ้มเป็นไปทำไมอ่ะเออ มันถือไปมันก็กินกิน
ก็มันกิน
อ่ะ
ไม่ได้ป่ะ
อ่ะเฉลยค่ะ
เพราะ
ไม่เป็นของเล่น
หน้า
เอาไป อ๋อเป็นไม้ลำลาเมเยอร์เหรอ
อ่ะข้อที่หนึ่งค่ะเท่าไหร่คะ
อ๋อ
กี่องศา
ลาเมเยอร์
เจ็ดสิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าเหรอ สิบห้าค่ะ
ไม่ใช่ค่ะครู
สิบห้า
สิบห้า
มุมแหลม
เอาสิบห้าองศาผิดอีกแล้ว
ข้อที่สองค่ะกี่องศาคะ
ไอ้โต
อืม
ข้อที่สอง ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบห้าองศาถูก ไอ้
ข้อที่สามค่ะ
ตาถูกที่สิบตาใช่ไหมคะครู
ข้อที่สามง่ายมากเลยกี่องศาคะข้อที่สาม
ข้อที่สามหนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะแม่หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
หนึ่งร้อยแปดสิบองศามุมตรงค่ะ
ร้อยแปดสิบองศามุมอะไรคะ
มุมตรงค่ะ
มุมกลับ
มุมกลับ ข้อที่สี่
อ้าวเฮ้ยลืมผิดผิดเขียนผิดค่ะครูขอโทษค่ะน้องเขียนมุมกลับกับมุมตรง
ข้อที่สี่ ข้อที่สี่มุมเก้าสิบองศานี่มุมอะไรคะ
มุมฉากค่ะ
มุม ค่ะค่ะ
เสียงมาไกลข้อที่ห้า เจ็ดสิบห้าองศามุมอะไรคะ
มุมแหลม
แหม
ข้อที่หก ร้อยยี่สิบห้าองศา
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่มุมมุมป้านค่ะ
บ้าน
มุมปานข้อที่เจ็ด สี่สิบห้าองศา มุม
มุมแหลม
มุม
แหลม
ค่ะ
แหลม
ข้อที่แปด เท่าไหร่
สี่สิบห้าองศา
สองร้อยยี่สิบห้าองศามุมกลับ
สามร้อยสิบห้าค่ะ มุมกลับ
แล้ว
อ่ะทีนี้ดู
ผิดแต่มุมมาเขียนถูกได้ยัง อย่าเพิ่งเลื่อนนะคะครู อ่าแค่เปิด
อ่ะ โอเค ทีนี้ค่ะเรื่องต่อไป ยังอยู่ที่มุมค่ะ อ่ะมุมการสร้างมุม การสร้างมุม
เฮ้ยตูหมด
เครื่องมือที่จะใช้หนึ่งใช้อะไรคะ
ครึ่งวงกลม
ครึ่งวงกลมสอง
เอ่อ
ดินสอ
ดินสอ
อ่ะ อันนี้ก็สำคัญค่ะ
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดสี่
อย่างลบ
ยางลบ อ่ะดูตัวอย่าง ดูตัวอย่าง
อันนี้หน้าไหนอะครู
อ่ะเรื่องต่อไปค่ะสร้างมุมสมมุติคุณครูบอกว่า ให้นักเรียนสร้างมุมกขคมีขนาดสามสิบห้าองศา
สี่สิบ
อ่า สร้างมุมสร้างอย่างไร มุมประกอบด้วยแขนกี่ข้างคะ
แขนสองข้างค่ะ
อ่าแขนสองข้างถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นต้องสร้างแขนหนึ่งแขนก่อน สร้างแขนหนึ่งแขนก่อน อ่ามุมกขอคอก็ให้สร้าง
หน้าไหน
รังสีอะไรก่อนคะ
แล้วหน้าไหนอ่ะครู
รังสีกขอคอ
อ่ารังสีขอคอก่อน อ่าให้สร้างรังสีขอคอก่อนหนึ่งเส้นปุ๊บ เส้นนี้ รังสีจุดจุดยอดมุมคือจุดขอ ทีนี้สร้างมุมทำอย่างไร มุมกี่องศาคะ สามสิบห้าองศาอ่ะครู เครื่องมือครูเอามา อ่ะอยู่ไหนแล้ว อ่า อ่ะโอเคมาแล้วครึ่งวงกลมครูมาแล้ว ครูเอามาจนได้ อ่ะ เห็นไหมคะ เห็นครึ่งวงกลมของคุณครูไหมคะเห็นไหม กี่องศานะคะ
เห็นค่ะ
อ่ะตั้ง
สามสิบห้าองศาค่ะ
ตั้งจุดศูนย์กลางให้ตรงกับจุดยอดมุมแล้วก็ตั้งเส้นองศาให้ตรง ศูนย์องศานะคะให้ตรงนะ โอเค สามสิบห้าองศาค่ะนักเรียนก็วัดลงไปนับสีดำหรือสีฟ้าคะเวลาเรานับสามสิบห้าองศาอ่าน
ฟ้า
สีฟ้า
ครับสีฟ้าค่ะ
ใช่ไหมสีฟ้าคือวงใน วงในสามสิบห้าองศาค่ะอ่าวงในสามสิบห้าองศา ทำยังไงคะ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบห้าขีดเลยค่ะอยู่กึ่งกลางปุ๊บ โอเคได้ขนาดของมุมแล้ว ได้ขนาดของมุมแล้ว แล้วก็ลากไปหาเลยค่ะ ลากเลยค่ะ ลากเป็นเส้นตรงนะคะ ลากไปหาสี่สิบห้าองศา อ่าโอเค ชื่อมุมกขคแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดอะไรคะ จุดก
จุดกอค่ะ
มีขนาด กี่องศาคะ
สามสิบห้าองศา
สามสิบห้า องศาอ่ะต่ออีกค่ะ ต่ออีกข้อข้างล่างสร้างมุม ซี เอ ที มีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาทำยังไงคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาสร้างอะไรก่อนจ๊ะ อันดับแรก
สร้าง
แผนของ
อ่ะ
ของ แขนของเหรอ
สร้างแขนของมุมก่อนสร้างอะไรคะ สร้างอะไรคะ
ต้องแขนถ้าจุดยอดมุม
อ่าสร้างแขนด้านไหนก่อนคะ
ด้าน
สร้างอะไรก่อนคะอ่าสร้างสร้างอะไรนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆสร้างอะไรนะ
สร้างจุดยอด
อ่าสร้างจุดยอดมุมคือจุดอะไรคะ
ตัว
A อะไรคะ
เอ ที
อ่ารังสี เอ ที ก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาค่ะเอาครึ่งวงกลมของคุณครูมา เอามา โอเคหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศานะคะอ่าดูใกล้ๆหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาจุดกึ่งกลางให้ตรงกับจุดยอดมุมอ่ะลากลงมาให้ตรงตั้งให้ตรง อ่ะอ่านวงในหรือวงนอกคะ
วงนอกค่ะ
อ่ะวง
วงนอกค่ะ
วงนอกเหรอศูนย์องศาทับเส้นรังสี เอ บี ก็อ่านวงในเหมือนเดิมถูกต้องไหม อ่ะร้อยเท่าไหร่คะ
ร้อย ยี่สิบห้าค่ะ
อ่าร้อยยี่สิบห้าค่ะอ่าร้อยยี่สิบห้าอยู่ตรงไหน อ่านับง่ายๆเลย ศูนย์ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้าอยู่ระหว่างร้อยสามสิบใช่ไหมคะกับร้อยยี่สิบอ่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ขีดไว้
ค่ะแล้วตรงนั้นค่ะ
ขีดออกแล้วก็เอาครึ่งวงกลมออกแล้วก็ลากเส้นไปหาเลยค่ะ ลากเส้นไปเลยค่ะ โอเคลากเส้นไปหาเลยค่ะ เสร็จ ตรงนี้เหลือจุดอะไรอีกจุดหนึ่ง
และจุด C ค่ะ
จุด C มุมตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่คะ
มีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เขาเรียกว่ามุมอะไรมุมกลับหรือมุมป้าน
มุมกลับมุมมุมอะไรคะร้อยยี่สิบห้าองศาตอบเร็ว มุมมุมอะไรนะร้อยยี่สิบห้าองศา
บ้าน
มุมป้าน
ปานโอเคอ่ะเขาบอกว่าต่อไปอีกสักหนึ่งมุมเดี๋ยวจะให้ทำแบบฝึกหัดสร้างมุม อ บ ตมีขนาดเท่าไหร่ดี
อบ
มีขนาด
ร้อยเจ็ด
หนึ่งร้อยสามสิบ
สิบ อ่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
บอ
สร้างอะไรก่อนคะ
อบ ปบอ
สร้างอะไรก่อนคะ
บเอ้ย
ตั้งแขนของมุมก่อนค่ะ
แขนอะไรคะ
แขนของมุม
บต
อ่ะสร้างรังสีใช่ไหมใช้คำว่ารังสีลูก
ใช่ค่ะ
สร้างรังสีอะไรคะ
บต
รังสีอะไรคะ
เอาปากกา
อ่ารังสีอะไรคะ
บต
อ่ารังสี
บอ
บ ต อ่ารังสีบต เสร็จแล้วเอาอะไรมาคะ เอาอะไรมา
เอา ไม้ครึ่งวงกลมไม้โปเตโต้วงกลม
เอา อ่า ครึ่งวงกลมมาค่ะ อ่าจุดศูนย์กลางให้ตรงปุ๊บอ่า แล้วไงต่อคะ ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยเจ็ดสิบองศาค่ะ
อยู่ตรงไหนร้อยเจ็ดสิบ อ่า
ร้อยเจ็ดสิบอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกหรือข้างใน
ค่ะ
ศูนย์องศาก็อ่านจากข้างในเหมือนเดิมค่ะ
แล้วเรื่องของ
อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเจอแล้วยังคะ
งานจากข้าง ใน เจอแล้วค่ะ
อ่าเจอแล้วขีดเลยค่ะร้อยเจ็ดสิบขีดไว้ อ่า
อ๋อ
ขีดไว้แล้วไงต่อคะ
ขีดไว้แล้วก็ลากเส้นนะคะ
เอาครึ่ง เอาครึ่งวงกลมออก
แล้วก็ ออกก่อน
เอาออกปล่อยแล้วก็ลากเส้นไปหาค่ะ
ลากเส้น โทติ
อ่าโอเค
อะไร
อ่าลากเส้นไปหากี่องศาคะ
เจ็ดสิบองศาค่ะ
อ่าร้อยเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบองศา
สิบร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบองศา อะไรหายไปตัวหนึ่ง จุดอะไรคะ
ตัวตัวอค่ะ
ตัวอาค่ะ
อ่า มุมอบตนะคะอบทอบตอำเภอเบตงใช่ไหม ไม่ใช่ อบตนะคะร้อยเจ็ดสิบองศาเป็นมุมอะไรคะ
อ่านค่ะ
มุมป้านอ่ะโอเค
มุมป้าน มุมป้านค่ะ
เปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูสร้างให้ดู <coughs> เดี๋ยวคุณครูจะสร้างให้ดูสัก สองข้อ
หนึ่งข้อ
สองข้อ
โอเคค่ะ
ข้อเดียว
สองข้อขอสองข้อ
สร้างให้ดูทุกข้อเลยเดี๋ยวให้ไปทำสองหน้าดีกว่า
ข้อเดียว
ทำสองหน้าเราหนึ่ง
อ่ะ
โอ้ยขอไปลงก่อน
หน้าหนึ่งร้อยเก้าค่ะหน้าหนึ่งร้อยเก้า ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งสร้างมุมอะไรคะ
สร้างมุมกขอค
กี่องศาคะ
มีขนาดสี่สิบองศา
สี่สิบองศาเอาสร้างแขนของมุมหนึ่งข้างก่อน อ่าสร้างเลยค่ะ
แล้วก็มุมนี้ นี้ นี้ นี้
ปุ๊บ นี่ ใช้จุดอะไรคะ
ใช้จุด
รังสีอะไรคะ
ขอคอ
ขอ คอโอเคสร้างแขนหนึ่งข้างก่อนขอ
เส้น
คอโอเคไหมคะ
เส้นครอบคลุมด้วย
อ่า โอเคไหมคะ
และคุณรักคนเหรอเนี่ย
อ่ะ
โอ้มีหัวใจด้วย
ครึ่งวงกลมอยู่ไหนเอาครึ่งวงกลมมาเอาครึ่งวงกลมมา
คุณ
โปเตโต้คือวงกลม
ไปเอามาจนได้คุณไม่อยากเขียนกระดานอ่ะใช้จุดค่ะสี่สิบองศาอยู่ตรงไหน
สี่สิบองศาอยู่ตรง
ขีดเลยค่ะสิบยี่สิบสามสิบอ่ะสี่สิบอยู่ข้างนี้ขีดไว้สี่สิบ
ข้าง ข้างล่างข้างล่างค่ะครู
ได้ไหมคะ อ่ะขีดเสร็จแล้วเอาออกค่ะเอาครึ่งวงกลมออกแล้วก็ลากเส้นไปหาลากเส้นตรงนะคะ ลากเส้นตรงไปหา
อะไร
ลากเส้นตรงค่ะอ่าไปหาสี่สิบองศาโอเค โอเคจุดอะไรหายไปหนึ่งจุดคะ จุดอะไรหายไปคะ
จุด จุดกอค่ะ
จุดกอ
ทำไม่ได้
ปุ๊บสี่สิบองศาเสร็จไหม เสร็จไหมคะ ข้อที่หนึ่ง
อืมผิดแล้ว โอ้ยลบลบลบ
ข้อที่สองค่ะเอาข้อที่สองนี่สร้างง่ายมากเลย ข้อที่สองคือมุมอะไรเอ่ย
ข้อที่สอง มุมสบชมีขนาดเก้าสิบองศาค่ะ
อ๋อเก้าสิบองศานี่สร้างง่ายเพราะว่าเป็นมุมอะไรคะมุมฉาก
เพราะว่าเป็นมุมฉากค่ะ
ฉาก
อ่ามุมฉากสร้างง่าย เขียนแนวตั้งดีกว่าอ่ะโอเค
น้องช่วยยายผมไม่ได้นะเพราะว่าน้อง
สร้างแขนหนึ่งข้างปุ๊บ
ใช่ไหม ใช่ไหม
อ่ามุม
น้องช่วยยายไม่ได้เพราะว่าน้องเรียนออนไลน์อยู่ใช่ไหม
โอ้โหทำไม่เป็นเนาะ
อืมมุมฉากนี่ง่ายมากเพราะว่าตั้งฉากเป็นเส้นตรงเลยอ่าขออนุญาต ลบตรงไหน อ่าถ้านักเรียนตั้งก็ตั้งให้ตรงจุดศูนย์กลางมุมฉาก อ่ามุมฉากก็เก้าสิบองศาโอเค เอาออก ชื่อมุมอะไรนะคะ สอ อ่าสอ บอ แล้วก็ชอ ปุ๊บ โอเคไหมคะ โอเคไหม ทำได้ไหมคะ
โอเคค่ะ
ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหม
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ได้ครับ
อ่ะข้อที่สองค่ะ
สิ่งนี้เตรียมทำแบบนี้นะทำจาก
ใช่ปิดมุมเดียว
จากที่
มุมคอจอ เอ้ยคออะไร
อืม
คอจงอ
นะ
มุมคอจงอ
คออะไรนะ คองอจออ่าคองอจอมีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบองศาสร้างอะไรก่อนคะ
สร้าง
อ่า
สร้างสร้างอันนี้ก่อนสร้างเส้นก่อน
สร้างรังสีอะไรก่อนคะ
สร้างแขนของมุมงอจอค่ะ
อ่ารังสีงอใช่ไหมคะจุดย่อมุมคือจุดงองอจออ่า
จอ
โอเคเสร็จแล้วก็ วัดมุมค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ปุ๊บเอาไม้บรรทัดมาจุดกึ่งกลางโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบองศาอยู่ตรงไหนคะ
ร้อยยี่สิบองศาอยู่ตรง
สีน้ำเงิน อ่า
อยู่ตรงข้างในไอ้ข้างนอก
ศูนย์สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบค่ะเอาขีดไว้
ข้างในค่ะคุณ
หนูหนูหนู
ขีดไว้เอาไปไหนแล้วเอาใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะคะ อืม แล้วก็ลากเส้นไปหา
โอเคได้แล้ว ไปไปข้างบน
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศาจุดอะไรหายไปคะ
จุด ข้อ
จุดคอปุ๊บ หนึ่งร้อยยี่สิบองศา โอเคสามข้อแล้ว
ทำไม่ ร้อยแปดสิบง่ายๆเออตรงนี้เป็นตรง
จะได้ยังหนึ่งร้อยแปดสิบนี่ง่ายมากเลยหนึ่งร้อยแปดสิบนี่คือกี่องศาคะ หนึ่งร้อยแปดสิบมุมอะไรคะ
ก็ สี่ มุมตรง
มุมอะไรคะ มุมตรง
มุม ว่ามุมตรงค่ะครู
มุมตรง อ่ามุมตรงโอเคมุมตรงอ่าข้อที่สี่
ว่าหนูมุมตรง
โอ้ข้อที่สี่ง่ายมาก
แป๊บนึงค่ะครูทำยังไม่ทันเลย มุมตรง
มุมทมย หนึ่งร้อยแปดสิบองศาโอเค
แป๊บนึงค่ะครูทำไม่ทัน ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเขียนอักษรโอ๊ย ปึ๊บตึ๊บปึ๊บตึ๊บ
มุมตรง
แล้วก็ตัวนี้เป็นโม แล้วก็ตรงนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็น
ชื่อ จุด
เขียนตัวนี้โอเค แล้วก็
มุมท
นี่เป็นโม
มยนะคะมุมตรงนะคะ
โอเคเสร็จแล้ว
อ่า โอเค
เอาทำไมของเราเอียงวะ มุมเอียงนิดหนึ่งไม่เป็นไรเนาะ
โอเค โอเคไหมคะ อ่ะ ข้อที่ห้าข้อที่ห้า ข้อที่ห้ามุมอะไรคะ
ข้อที่ห้ามุม ข้อที่ห้ามุม
ว
ข้อที่ห้า
ช อ
อ๋อมุมแบบนี้
ร้อยสามสิบห้าองศา
ปิดเหรอ
ร้อยสามสิบห้าองศา
ปิดหมดแล้ว
สร้างแขนก่อนค่ะ สร้างแขนอะไรคะ
ข้างแขนสออค่ะ
อืมโอเคสร้างแขนก่อนนะชอ รังสีชอ อ่าครึ่งวงกลมอยู่ไหนแล้วอ่ะมา จุดกึ่งกลางปุ๊บให้ตรงนะคะ จุดกึ่งกลางให้ตรงกับจุดยอดมุมร้อยสามสิบห้าอยู่ตรงไหน ร้อยสามสิบห้าดูสีน้ำเงินอ่ะร้อยสามสิบห้าอยู่กึ่งกลางระหว่างร้อยสามสิบกับร้อยสี่สิบอ่ะอยู่ตรงนี้ร้อยสามสิบกับร้อยสี่สิบอยู่กึ่งกลางค่ะขีดค่ะปุ๊บ ขีดไว้นะคะ อ่ะออกไป ลากไปหาเลยค่ะ
ไปละ
อ๋อ
อืมโอเค จุดอะไรหายไปอีกจุดหนึ่ง ว
จุดโมค่ะ
อ่าร้อยสามสิบห้าองศา ร้อยสามสิบห้าองศา อ่ะข้อสุดท้ายที่คุณครูจะทำให้ดูแล้ว เดี๋ยวที่เหลือให้น้องไปทำเองบ้าง ตปร มุมตปรร้อยเจ็ดสิบห้าองศา โอ้ บานออกหน่อย ร้อยเจ็ดสิบห้าองศานะคะอ่า สร้างรังสีอะไรก่อนคะ
แขนของมุมค่ะเขียนปร
อ่ารังรังสี
อันนี้ค่ะต้องทำยังไงรู้ไหมเปลี่ยนหน้าจอ
รังสีปร
อ่ารังสีปร
น้องต้องทำให้มันเหมือนเดิมได้นะ
รังสี อ้าวเอาครึ่งวงกลมมา ปุ๊บ จุดร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้อยู่ใกล้สุดเลยร้อยอยู่ระหว่างอุ้ยตั้งให้จุดได้ตรง อยู่ระหว่างร้อยเจ็ดสิบกับร้อยแปดสิบ อ่า ปุ๊บ
ครู
นี่ร้อยเจ็ดสิบ
ภาพนี้จบกี่โมงครับ ภาพนี้จบกี่โมงครับครู
ใครถามรีบไปไหนจ๊ะ รีบจริง อ่ะโอเค นะคะโอ้ย เอาใหม่ จุดครูหาย อืม อยู่ระหว่างร้อยเจ็ดสิบ กับร้อยแปดสิบโอเค ลากเส้นไป
เจ็ดแล้วครับ เจ็ดแล้วครับเจ็ดแล้วครับ
อืมโอเค จุดอะไรหายไปคะ
ว้าวคุณบ้ามาก่อนตัว
จุดต่อ โอเค
ต่อครับ
จุดต่อ
ไม่ในเป็นมัววงมอง เป็นไรก็น่าบัว
ไม่เป็นผู้บ้าคนหมาก
โอเค
มีร้าน
การบ้านจ้ะโอ้โห
อาแก
ครับ
ที่เลย
น้องนาเปลี่ยนใจน้องนาก็เมื่อ ตัวให้มีเป็นผู้บ้า
การบ้านค่ะให้ไปทำ
ก็มาก่อน
หน้า
แล้วนี่
หมุนซ้อน
หนึ่งร้อยสิบ
หมุนนอน
หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดการบ้านค่ะ
ตอนนี้หมื่นห้า
มาเลย
สองหน้าเลยค่ะไปสร้างครั้งหน้าสอบนะคะ
ครูครับ มันเต็ม เลย
อะไรเอ่ย
สองไม่เป็นไร
นะครับให้มันเต็มหน้าจอหน่อยครับ มีแค่นี้เหรอครับ
ค่ะ
ครูคะถ้าเขาให้เขียนมุมแหลมแล้วก็เขียนมุมแหลมใช่ไหมอ่ะ
ค่ะสร้างยังไงก็ได้เป็นมุมแหลมค่ะ
เออทำยังไงอะทำไม่เป็น นี่
ไม่
ครูคะถ้าครูหนูอยากจะถามข้อหนึ่งหน่อยถ้าเขาให้เขียนมุมแหลมเราก็เขียนมุมแหลมใช่ไหมเราไม่ต้องเขียนจำนวนองศาใช่ไหมอ่ะ
อะไรนะ
ใช่ค่ะถ้าเขาบอกให้สร้างมุมแหลมนักเรียนก็สร้างมุมแหลมจะสร้างกี่องศาก็ได้แต่ถ้าเขากำหนดองศา
ทำยังไงวะเนี่ยสติกเกอร์งงจัง
อ่ะ ถ้าเขากำหนดองศานักเรียนก็ต้องสร้างตามองศาค่ะ
เนี่ยมุมแหลมอืม
ค่ะ โอเคครับ
โอเค ใครมีอะไรจะถามบ้างเอ่ยเดี๋ยววันนี้ครูปล่อยก่อนหกนาที ให้นักเรียนไปสร้างให้เสร็จสองหน้าสองหน้านะคะ แล้วก็ครั้งหน้าก็สอบเรื่องการวัดมุม
กินได้ไหมครับตอน
แล้วก็ การสร้างอันนี้การสร้าง การวัดมุมจะให้ทำเป็นใบงาน ส่วนการสร้างจะใช้ในการสอบนะคะ นักเรียนต้องสร้างให้ครูเห็น
อืม
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวหนูขอดูนี้ก่อน
ตามนี้ครับแบบนี้
อะไรจ๊ะ
ระบบ
แล้วก็ เดี๋ยววันนี้
ง่ายๆมุมฉากอะ
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ จะมีแบบสอบถามไปว่านักเรียน เดี๋ยวครูขออนุญาต อัดให้เสร็จ
แต่ผมถามว่าอะไร